สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้เราจะมาทำเมนูบะหมี่เกี๊ยวกุ้งค่ะ แบบง่ายๆนะคะ มาดูวัตถุดิบกันค่ะว่ามีอะไรมั่ง ก็จะมีกุ้งนะคะ นี่แกะเปลือกทำความสะอาดแล้ว มีซุปก้อนค่ะ เป็นซุปก้อนหมู มีผักกวางตุ้งค่ะ บะหมี่ ใครไม่ชอบทานบะหมี่ก็เส้นเล็กเส้นใหญ่ก็ตามใจเลยค่ะ แล้วก็แผ่นเกี๊ยวค่ะ พริกไทย น้ำมันหอย หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงงั้น เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปในกุ้งเราก่อนค่ะ มีพริกไทยป่นนะคะ แล้วก็น้ำมันหอย ทีนี้ก็คลุกให้เข้ากันค่ะ จะห่อเกี๊ยวกันนะคะ นำกุ้งลงไป แล้วก็ใช้น้ำค่ะ แตะ แต่มุมๆมัน แล้วก็แปะไว้อย่างนี้นะคะ เสร็จค่ะ หนึ่งอัน เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกุ้งกับเกี๊ยวเราหมดนะคะ ค่ะ พอเราห่อเกี๊ยวของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตั้งน้ำต้มให้เดือดเลยค่ะ แล้วเราก็จะลวกเกี๊ยวเรานะคะ ใส่เกี๊ยวลงไปค่ะ ตอนนี้เกี๊ยวเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักพักใส่ตะแกรงไว้ค่ะ พอเราลวกเกี๊ยวเราเสร็จ เราก็จะมาลวกผักแล้วค่ะ ใช้ พอลวกผักเราสุกแล้วเราก็ตักขึ้นใส่ตะแกรงขึ้นไว้ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาลวกบะหมี่แล้วนะคะ ก็ใช้น้ำเดิมนี่แหละค่ะ น้ำต้มผักของเราไม่เป็นไรค่ะ วิตามินทั้งนั้น <laughs> ค่ะ ตอนนี้หมี่เราก็สุกดีแล้ว เราก็ตักผักไว้ก่อนนะคะ เราจะมาทำน้ำซุปกันนะคะ น้ำซุปของเราก็ง่ายๆค่ะ เราจะทำแบบบ้านๆนะคะ ไม่ทำแบบพวกร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวกัน ก็นำน้ำใส่หม้อนะคะ ตั้งน้ำนะคะ รอน้ำเดือดค่ะ ที่เราต้มไว้ก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ซุปก้อนลงไป ทีนี้ก็รอให้ซุปก้อนละลายนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้น้ำซุปของเราก็เดือดดีแล้ว หอมเชียวเดี๋ยวเราไปจัดทุกอย่างใส่จานแล้วไปชิมกันเลยค่ะ ชิม zhevass ทำอะไรชิม
จับโปเกมอน <laughs> เอาชิมชิมชิม อืม วันนี้ อืม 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 ยังไม่ชิมซุปเลย อืม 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 อร่อยกว่ารถเข็นข้างทางอยู่ เสียดาย คราวนี้มาถึงเกี๊ยว เกี๊ยวต้องกินกับน้ำถึงจะแซ่บ ถึงจะอร่อย มา อือหือ อือหือ เกี๊ยวแผ่นใหญ่โพด <laughs> เต็มปากเต็มคำมากนะครับ อร่อย อร่อย อืม ผัก อืม อืม ใส่ลาย ใส่ลาย โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตัวไป จัดการไอ้นี้ให้หมดก่อนนะครับ